เมื่อ SpiderMan กลายเป็นนักฆ่า มันจะมีเหตุการณ์หนึ่งซึ่งมันเก่ามากๆแล้วนะครับ Wolverine เนี่ยได้สู้กับ SpiderMan แต่ SpiderMan ดันพลาดเผลอไปฆ่าชาเลอมานที่เป็นสายลับและคนสนิทของโลแกนอยู่ในตอนนั้นทำให้ SpiderMan เนี่ยรู้สึกผิดมากที่เผลอฆ่าคนไป ซึ่งสุดท้ายเนี่ยตัวเขาจะกลับบ้านและไปให้ เอ็ม เจ ปลอบใจ แต่ถ้าหากว่า SpiderMan ไม่ได้กลับบ้านล่ะ ในตอนที่ปีเตอร์เนี่ยกำลังกลับไปที่อเมริกา โลแกนได้เข้ามาหาเขาชวนเขาไปทำภารกิจร่วมกัน นั่นคือการช่วยอเล็กซ์ซึ่งคือน้องสาวของชาเลอมานและเมื่อปีเตอร์เห็นหน้าอเล็กซ์มันก็ทำให้เขานึกถึงเกวนขึ้นมา ปีเตอร์ตกลงไปทำภารกิจร่วมกันกับโลแกน เพื่อไถ่บาปที่เขาเผลอฆ่าชาเลอมานไปด้วย ทั้งคู่ก็เริ่มบุกไปช่วยทันที ไม่ว่าสายลับรัสเซียจะส่งคนมาแค่ไหน แต่ทั้ง Wolverine และ SpiderMan ก็จัดการหมดทุกคน แม้แต่ crimsondynamo ก็เอาไม่อยู่ SpiderMan ไม่รู้ว่า Wolverine เนี่ยทำให้ชุดเกราะมันไม่ทำงานไปแล้ว SpiderMan ชกเข้าที่หัวของชุดเกราะอย่างจังทำให้คนที่ใส่ชุดเกราะคอหักไปเลย ส่วนศัตรูที่บินได้ SpiderMan ก็ได้ใช้ใยตึงเธอไว้ และ Wolverine ก็เข้าไปกระซวกท้องเธออย่างจัง และทั้งสองก็ช่วยอเล็กซ์ได้ แต่พอช่วยมาแล้วเนี่ย SpiderMan กลับติดใจ อยากอยู่ต่อ เขาเลยได้รับการฝึกการเป็นสายลับ เพื่อเพิ่มความสามารถของ Spider-Sense ให้ไวยิ่งขึ้นทำให้ไม่มีใครจะเข้าข้างหลัง SpiderMan ได้อีกแล้ว และยิ่งอยู่นานขึ้นเนี่ยปีเตอร์ก็เริ่มสานความสัมพันธ์ของเขากับอเล็กซ์รวมไปถึงได้ทำภารกิจต่างๆ ร่วมกันเป็นทีมสามคนลุยไปด้วยกัน แต่ก็มีภารกิจหนึ่งที่พวกเขาเหมือนจะพลาด กลุ่มโซเวียตเก่าคิดจะซุ่มโจมตีพวกเขาตรงที่ทำภารกิจเลย ทั้งสามคนเนี่ยต้องหลบหากระสุนที่ยิงใส่สถานที่แห่งนี้ จนกระทั่ง SpiderMan และ Wolverine ออกไปลุย และทั้งสามก็ร่วมกันฝ่าศัตรูเพื่อหนี แต่ SpiderMan ก็โดนหยุดจากศัตรูที่ถือดาบสองเล่ม SpiderMan เนี่ยได้ใช้ใยยิงใส่เขา แต่ก็โดนตัดใยทันที ถ้าเป็น SpiderMan คนเดิมเนี่ยคงสู้ด้วยมือเปล่าไปแล้ว แต่คนนี้ไม่ใช่ เมื่อใยใช้ไม่ได้ผลเกาลูกปืนไปกินเลยแล้วกัน SpiderMan ได้ใช้ปืนที่ซ่อนอยู่ที่เครื่องยิงใยยิงเข้าหัวศัตรูเละคาที่ไปเลย เรื่องดูเหมือนจะจบแล้ว แต่ก็ยังไม่จบสักทีเดียว พวกเขาโดนศัตรูล้อมอีกครั้ง SpiderMan ได้บอกว่าขอรออีกหนึ่งนาทีนะเพราะ SpiderMan เนี่ยได้เรียกคนมาช่วยแล้วซึ่งคือหน่วยชีลด์มาพร้อมกับ Helicarrier เลย ทางฝั่งโซเวียตเนี่ยยอมเจรจาด้วย พวกเขาแค่ต้องการตัวอเล็กซ์กลับไปเพื่อความมั่นคงของชาติเท่านั้น แต่ชีลด์มีข้อเสนอที่ดีกว่า พวกเขาให้เนโบผู้เป็นอาจารย์ฝึกสอนของสายลับมาแล้วหลายคน รวมไปถึงอเล็กซ์และสไปเดอร์แมนด้วย ส่งตัวเนโบไปเพื่อแลกความปลอดภัยของอเล็กซ์ทั้งสองฝั่งก็ตกลงกันได้ แต่กลุ่มนักฆ่าทั้งสามเนี่ยเลือกที่จะเดินทางสายนักฆ่ารับจ้างต่อไป ไม่ยอมกลับประเทศ ก่อนที่ทั้งสองกลุ่มจะจากกันสไปเดอร์แมนได้ส่งจดหมายให้ BlackWidow เพื่อส่งให้ เอ็ม เจ เป็นจดหมายบอกลาชีวิตเก่าของเขา ตอนนี้เขาพร้อมเริ่มชีวิตใหม่ในฐานะ Assassin Spider-Man แล้ว